ปุ๋ยยาที่เราเอามาใส่ในแท็งก์มิกของเรานะครับ เคยทดลองทดสอบหรือยังครับว่า แต่ละตัวที่เอามาเนี่ยมันเข้ากันได้ดีไหม อย่างตัวอย่างที่ผมทำอยู่อันนี้นะครับ อันนี้ผมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ปิ้งนะครับ ในเนี้ยผมมีทั้งแคลเซียมโบรอน มีทั้งปุ๋ยกลางท้ายสูง มีทั้งจุลธาตุธาตุอาหารเสริมนะครับแล้วก็มีแมกนีเซียมซัลเฟตด้วยนะครับ ในอัตราที่เหมาะสมนะครับ แล้วถ้าอัตรามันไม่เหมาะสม เราก็อาจจะต้องมีการใช้คุณสมบัติเคมีบางตัวอย่างเช่นซิตริกนะครับ ซึ่งเป็นถ้าในภาษาของที่เราไปเรียนกับพี่กบเลมอนมานะครับ ก็คือว่า ตัวนี้เขาจะเป็นคล้ายๆคีเลตธรรมชาตินะครับ แต่ เราจะต้องมีพื้นฐานในการเข้าใจเรื่องของการผสมสารสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะเอาอะไรมา mix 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 กันนะครับ บางทีเนี่ยมันสารเหล่านั้นมันอาจจะเข้ากันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรารู้พื้นฐานสักเล็กน้อยนะครับ หรือง่ายๆเลย เอาแต่ละตัว มาผสมในอัตราที่เขากำหนดไม่ overdose นะครับ แล้วเราลองดูครับว่าน้ำใสแบบนี้ไหม หรือถ้าไม่ใสเราควรจะต้องแก้ด้วยวิธีการใดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพื้นฐานหลักการผสมปุ๋ยยา เบื้องต้นสำหรับชาวสวนไม่รู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างที่เราใส่ไปมันคือต้นทุนนะครับ จะดีหรือสูญเปล่าอยู่ที่มือเรานะครับ